ฉะนั้นนี่คือเลย
ตัวการอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ปกคือคือด้วยชุดจริงๆแล้วเนี่ยชุดของพวกการเต้นลีลาศหรือแบบลาตินอเมริกันหรือพวกนี้เนี่ยคือมันเป็นเรื่องปกติคือนักแข่งเต้นอะโป๊กว่านี้เยอะ อันนี้ถือว่าแบบชิลๆมากก็เลยแบบ คือมันดูแล้วทุกอย่างมันต้องลงตัว คือถ้าเกิดว่าให้แคทใส่สูทออกมาเต้นเนี่ยมันมันไม่เข้ากับเพลง มันไม่เข้ากับบรรยากาศ มันไม่เข้ากับโชว์ เพราะฉะนั้นนี่คือเราอยากจะให้ทุกอย่างมันลงตัวไม่ว่าจะเรื่องเสื้อผ้าเรื่องท่าเต้นอะไรอย่างเงี้ย เรื่องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คืออยากจะให้มันออกมาดีที่สุด
อัปเดตนิดนึงครับกับผลงานเพลงเห็นว่าตอนนี้พี่แคททำโปรเจกต์ผลงานเพลงชุดชุดใหม่ด้วยเนาะ
จ้ะ ชุดใหม่ค่ะ
ออกมาทำเองตอนนี้ถึงไหนแล้วบ้างครับ
ตอนนี้อัดไปหนึ่งเพลงแล้ว เย้ <laughs> เพราะว่าแบบพอหาเวลาลงตัวปุ๊บเนี่ยคือได้อัดหนึ่งเพลงแล้ว แล้วก็ตอนนี้กำลังทำเพลงที่สองอยู่ ก็คือจะดูว่าเพลงไหน น่าจะเป็นเพลงเปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบเดี๋ยวจะอัดไปเรื่อยๆ แล้วก็ดูว่าไหนเป็นเพลงเปิดแล้วค่อยค่อยค่อยออกมา
ก็ยังคง
ต้องต้องมีเต้นแน่นอน แต่ว่าอยากจะหาอยากจะค้นหาการเต้นที่ไม่เคยเต้นมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวจะลองดูเหมือนกัน แล้วก็ คือยังไงก็ต้องเต็มที่ยังไงต้องเต็มที่เพราะว่าแฟนๆก็ถามถึงเยอะเหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวใจเย็นนะอะไรอย่างเงี้ย
คาดหวังไหมครับกลับมาแล้วมันจะแบบเปรี้ยงป้างเหมือนแบบเดิมไหมหรือ
อืมคือจริงๆแล้วใจรักมากกว่า คือมันจะเปรี้ยงปังหรือไม่เนี่ยก็ก็ไม่รู้เหมือนกันคือจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะทำออกมาเพื่อแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นนี่คือ แฟนๆก็เรียกร้องกันมานานแล้วว่าเมื่อไหร่จะมีผลงานออกมาใหม่อะไรเงี้ยพอมันออกมาคือคืออยากจะทำให้แฟนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หายไปกี่ปีแล้วครับ
อืมประมาณสี่ประมาณสี่ห้าปีแล้วค่ะ ใช่
ผลงานที่ออกมานี้ก็ยังจะคงคอนเซ็ปต์แบบยกย้ายส่ายเอวเซ็กซี่เหมือนเดิมไหมครับพี่แคท
อืมอยากจะให้แข็งแรงขึ้น เพราะว่าคืออย่างแบบเต้นลาตินหรืออะไรเงี้ยคนเขาก็เห็นกันบ่อยแล้ว ก็ก็น่าจะยังมีอยู่บ้าง แต่ก็คือพยายามที่จะหาแนวทางใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อเพื่อพัฒนาตัวเองด้วย แล้วก็ทำอะไรให้มันแปลกใหม่
งั้น Dancing with the Stars ซีซั่นหน้าต้องมานะ
อาจจะ มันคือจริงๆแล้วนี่คือมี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 ท่าทางเหมือนกันแต่ว่าคือแคทมีพื้นฐานเต้นอยู่แล้วว่าแคทก็เลยแบบ คือถ้าเป็นกรรมการน่าจะดีกว่า <laughs> แต่ถามว่าอยากเต้นไหมอยากเต้นมาก อยากเต้น
ครับพี่แคทครับขอถามนิดนึงขออนุญาตถามครับมีคนเมาส์ออกมาว่าแบบเหมือนกับพี่แคทแบบเรื่องเยอะทำให้แบบงานเริ่มหดลงหดอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แคทมีงานเกือบทุกวันเลยนะตอนนี้แต่ว่ามันไม่ได้ออกเป็นสื่อคืองานอีเวนต์งานงานคอนเสิร์ตคือจะเน้นงานงานจ้างมากกว่างานอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า คือ ละครก็ยังติดต่อมาแต่ว่าบางช่องเนี่ยคือบอกตรงว่าเราเราเล่นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้ไม่ไม่ใช่แบบติดสัญญาเป็น เป็นเพราะค่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นนี่คือแบบบางทีมันเล่นไม่ได้จริงๆแต่อยากากเล่นนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นค่ายไหนยังไงครับมันติดตรงไหนอะ
<laughs> คือเอาเป็นว่ามัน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 ติดคือเขาเรียกว่าอะไรเหมือนสัญญาใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นนี่คือแบบต้องดู ต้องดูว่าทุกๆอย่างลงตัวแต่ตอนนี้กำลังคุยอยู่จริงๆแล้วก็คือเล่นละคร เล่นละครเอ่อ ของพี่ดาวช่องเก้าค่ะก็เล่นของพี่ดาวแต่ว่าตอนนี้ก็คือไม่ได้เล่นแล้วเพราะว่าแคทกำลังทำอัลบั้มของตัวเองอยู่แล้วไม่มีเวลา
เหมือนเหมือนกับทางเราเลือกบทเยอะด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับแบบ
มาคือถามว่า
ไม่เด่นไม่ดังก็ไม่เล่นเลย
มันคือเราต้องดูบทบาทที่ที่เหมาะสมกับตัวเราอะค่ะคือถ้าเกิดว่าดูแล้วมัน มันอาจจะทำให้ภาพพจน์ของเราดูไม่ค่อยไม่ค่อยดีหรือไม่ก็มันเราเล่นไปแล้วมันมันขัดกับตัวเองมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็คงคงยังไม่เล่นแต่ว่าคือต้องดูบทไปเรื่อยๆให้มันลงตัวเพราะไม่งั้นถ้ามันไม่ลงตัวนี่คือเราก็จะเล่นไม่ได้เต็มที่เหมือนกัน
อีกนานไหมครับกว่าจะกลับมาเล่นละครแบบเป็นแบบหลังข่าวหรืออะไร
เร็วๆนี้ค่ะ <laughs> แต่ว่าตอนนี้คือ concentrate กับเพลงมากๆเพราะว่ามันต้องใช้เวลากับกับตรงนี้คือเราก็จะต้องแบบเข้าห้องอัดถ้าแบบยังไม่ยังไม่ใช่ก็ต้องอัดใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออยากจะให้มันออกมาให้ดีที่สุด
พี่แคทค่ะขออนุญาตอัปเดตอาการคุณทั้งคุณพ่อคุณแม่เลยสองคนตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
คุณแม่แข็งแรงดีแต่ว่าตอนนี้คุณพ่อทรุดลงนิดนึงคือ แต่คือจิตใจเขาเข้มแข็งมากแล้วแข็งแรงดีคือ คุณหมอ สันนิษฐานว่าเป็นเพราะคีโมทำให้สมองบวมแล้วก็พอสมองบวมนี้คือจะ ข้างซ้ายจะ ไม่มีแรงก็คือเวลาเดินนี่คือจะเดินเหมือนลากขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เวลาเดินขึ้นบันไดจะต้องคอยช่วยยกขาข้างซ้ายแล้วก็ขึ้นรถก็จะต้องช่วยยกขาข้างซ้ายให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ตอนก็ คือจริงๆแล้ว คุณหมอเขาก็ให้ใช้ชีวิตปกติก็คือไปทำงานได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ก็คือทำคีโมเดือนละห้าวันมันเป็นเป็นยาทานนะคะเป็นยาทานไม่ใช่เป็นยาที่ฉีดเข้าเส้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นนี่คือ ผลข้างเคียงกับ คีโมที่ที่ทานเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีคือจะไม่อ่อนแอจะไม่เพลียหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าอาจจะด้วยการที่สะสมมาหลายเดือนแล้วอะไรเงี้ยก็เริ่มอ่อนแอแต่ว่าหมอบอกว่าถ้าเกิดว่าทานยาลดบวมเนี่ย น่าจะกลับมาปกติน่าจะแข็งแรงเหมือนเดิม
กำลังใจ กำลังใจคุณพ่อเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ดีมากดีมากคือจะมีแบบเพื่อนๆมีญาติๆอะไรอย่างเงี้ยมาคอยมาคอยแบบให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยคือคุณพ่อคุณพ่อเป็นคนที่แบบ จะไม่คิดในแง่ลบอ่ะคือจะสู้คือรู้แล้วว่าเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบโอเครู้แล้วว่าคืออะไรก็ต้องรักษาให้ถึงที่สุด
หมอมีแนะนำพี่แคทไหมว่าต้องดูแลท่านยังไง
เขาบอกอยู่ที่จิตใจจิตใจที่สำคัญที่สุด